ตอนนี้นะก็อยู่ที่ IDL Clinic ค่ะนะคะวันนี้นะเข้ามาทำทรีทเมนต์นะคะซึ่งเป็นตัวทรีทเมนต์ Super Supreme Filler นั่นเองนะคะที่สำคัญแล้วในตอนนี้เนี่ยเขาใช้ตัวครีมเนี่ยที่นำเข้าจากประเทศสเปน ใช้ตัวยาสกินดอลค่ะนะคะซึ่งเขาจะใช้ตัวยาสองหลอดนะคะในการทำทรีทเมนต์อันนี้คือตัวแรกนะคะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัว ก็จะเป็นตัวนี้นะคะจะผสมกันแล้วก็เขาจะใช้ตัวเครื่องนะคะเป็นตัวเครื่องเมโสไซที่นำเข้าจากประเทศสเปนเช่นกันนะคะจะใช้ตัวเครื่องผลักตัวยาสองตัวนี้เข้าสู่เซลล์ผิวของเรา ซึ่งการทำทรีทเมนต์หนึ่งครั้งนะคะเทียบเท่ากับการใช้เข็มได้เลย และที่สำคัญสุดๆก็คือนะคะมีที่เดียวในภาคใต้ก็คือ IDL Clinic ด้วยค่ะตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะในการทำตอนนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่เป็นการกักเก็บวิตามินนะคะที่เราทำทั้งหมดมาแล้วก็เหมือนเป็นการปิดรูขุมขนด้วยนั่นเองนะคะต้องบอกว่าทำครั้งแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะแล้วก็หน้าใสขึ้นเลยนะคะใครที่อยากจะมาทำทรีทเมนต์นะคะแล้วก็ไม่อยากเจ็บตัวโดยการใช้เข็มสามารถเข้ามาทำตัวทรีทเมนต์ Super Supreme Filler ได้ที่ IDL Clinic ค่ะ